สามสิบสามสิบสามสิบสิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต
อาจารย์กล้วยครับ ไม่ บ่แปลนนี่เพิ่นสิปรับหน้าดินออกก่อนสิหรือจังได
แม่นครับเอา ลอกลอกตอออกก่อนครับ
ต้องต่อก่อน
ครับ
มันก็ได้กำหนดพื้นที่ได้
ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ คือเขาเอารูปแบบเป็น อ่าหนึ่งต่อสองครับหนึ่งต่อสอง
เอ่อ หนึ่งต่อสองเนาะ
ครับความกว้างก็คือยี่สิบแปดเมตร
เอ่อ
ความยาวก็คือหกสิบแปดเมตร
หกสิบแปดเมตร
ครับผมวันนี้รูปแบบก็คือเอาสระน้อยนี่ขึ้นมาไว้เทิง
หาหน่อย
สระใหญ่ไว้ข้างล่าง
ไปไงไว้ข้างหลังพุ่น
แล้วแล้วก็จะมี
ตัวใดข้างหลังตัวใดข้างเทิง
ข้างข้างเทิงอยู่บนนี่ข้างล่างอยู่บน
เออ หลังอยู่พุ่น
ครับเป็นอ่ารับน้ำจากวัด
อ๋อน้ำมันที่มาจากข้างบน
ครับน้ำน้ำมาจากวัด แล้วก็ทีนี้เอ่อแปลงนาอยู่ตรงกลาง
แต่น้าอยู่ตรงกลาง
ก็ โคก
โคก
เป็นแปลงนาครับ
คลองจะอยู่แบบไหนครับคลอง
คลองคลองนี่เป็นคลองอ้อมอ้อมแปลงครับ ไปชนไปชนแปลงข้างล่าง
คลอง
อ่าสองฝั่ง
อ๋อ
ชนแปลงข้างล่างแล้วก็มาชนเอ่ออ่าข้างอ่าบ่อข้างบน
อ๋อ
ก็คือสามารถ
เชื่อมถึงกันได้
น้ำน้ำน้ำไหลไหลวนได้ครับเป็นน้ำวน
อ๋อน้ำไหลวนได้
อ่า เขาจะเป็นแบบอ่าเป็น
อืม
คูกันคือเก่าแล้วตอนนี้เขาได้เฮ็ดทะลุเลย
อ๋อทะลุถึงกันเลย
เฮ็ดทะลุถึงกันทั้งหมดครับ
อ๋อครับครับครับ โอ้ต้องต้องใช้เวลาปรับ
ครับผม
ปรับเอาอันหัวต้นไม้ออกก่อนเนาะ
ครับ
เสียดายต้นไม้มันเป็นเป็นตาจงไว้ได้บ่เฮ็ดได้บ่
อ่า บ่ จงไว้แต่ต้นใหญ่ครับต้นน้อยบ่เป็นหยัง
อ๋อ ครับครับครับแล้วดู การขุดต่อไปนะครับว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับในการลงพื้นที่ในการขุดลงมือขุด ของ โคกหนองนา ของนายปิยะ ขวาไทยนะครับ ต้องปรับหน้าดินก่อนนะครับ จะกำหนดแปลงกำหนด รูปแบบได้นะครับ เริ่มดำเนินการขุดแล้วนะครับ ดินดีครับ ดินทราย
ประมาณหมื่นห้าประมาณหมื่นห้า
ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำ ไม่มีปัญหาเรื่องหินนะ
มันเป็นถนนเข้า
ใช้ได้เลย จะบอกแบบแล้วนะครับวันนี้มี ท่านผอ.
ทำนี่แหละค่อยแก็บใส่เลยตอนนี้
อดุลนะครับผอ.เทศบาลผอ.
ค่อยแก็บ
การช่างช่างเทศบาลตำบลหนองสัง ผู้รับเหมา แล้วก็หัวหน้าวรชนนท์
เพราะว่าแก็บเนี่ยหมายถึงมันแน่น
จากเมืองนะครับจาก
ว่าเราเก็บใส่เลย ค่อยแก็บ
พัฒนาชุมชนอำเภอแก้งคร้อ มาควบคุมดูแลการดำเนินงานให้เป็นไปตามรูปแบบ ที่กำหนดไว้นะครับก็ได้ปักเขตแนวเขตไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้วันอาทิตย์อาจารย์กล้วยมา ดูงานเหรอครับหรือยังทำงานนะ
มาควบคุมงานคือเก่าแล้วครับเพราะว่า
โอเค
มื้อนี้ก็น่าสิเสร็จนะครับเพราะว่า อ่าก็เริ่มงานตั้งแต่วันศุกร์เสาร์มื้อนี้วันอาทิตย์สามมื้อมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็น่าสิเสร็จครับ
สามวันนะ ครับ
ก็เลยมาควบคุมสเปคหน่อยนึง
อ๋อ
เพราะว่าของใส่ไก่นี่เขาที่เฮ็ดฝายน้ำล้นนี่ประมาณห้าสิบเซนครับ
ห้าสิบเซน
แล้วก็ความความลึกของห้องใส่ไก่นี่ก็เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบ
ปากบ่อนี่ก็ สองเมตรห้าสิบผมอยากได้สามเมตรแหละแต่ว่ามันเหลือพื้นที่น้าหน่อยไปหน่อยนึง
อ๋อนี่ที่พื้นที่นา
ครับนี่ตรงตรงนี้ที่เป็นพื้นที่น้าทั้งหมดนะ
ตรงนี้นะครับ พื้นที่นา
ลอกออกห้าสิบเซนลอกออกหน้าดินออกห้าสิบเซนครับ
ลอกลอกออกห้าสิบเซน
ห้าสิบเซนครับแล้วก็แต่งผู้สาดีๆ
อืม
ตรงนี้ก็ที่เป็นคลองใส่ไก่ทะลุมานี่ตามตรงตรงทงนี่ครับ
ของไส้ไก่ทะลุอีก
แนวทงครับแนวทง
ทะลุถึงกันตอน
มันทะลุไอ้บ่อนี่ครับหวานเมื่อวานนี่ก็วัดแล้วครับ บ่อนี่ลึกสองเมตรนะครับ
สองเมตร
สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบ
อ่าบ่อนี่ลึกสองเมตรห้าสิบ เป็นบ่อน้อยนะครับ
บ่อน้อย
ส่วนบ่อนู่นเป็นบ่อใหญ่นะครับความลึกอยู่ที่สามเมตรนะครับ
สามเมตร
อ่าผมก็วัดแล้วเดี๋ยวนี้เอาลงรูปไปเบิ้งนะครับสามเมตร
อื ม
ครับของใส่ไก่นี่ลึกเมตรห้าสิบนะครับ
เมตรห้าสิบนะครับ
ความกว้างก็สองเมตรห้าสิบนะครับ
ครับครับ มันไม่เกาะเขาเรียกเกาะอะไรอยู่กลางๆนะ หัวคะน้าทองคำหรือเป็นโคกหรือเป็นอะไร
อ่าเป็นหัวคะน้าทองคำครับตรงนั้น
เตี้ย
ครับตรงกลางเนี่ยคะน้าทองคำครับ
ใหญ่ ปลูกอะไรได้
ครับ
จุดเป็นเป็นโคกมีจุดนี้จุดเดียว
ครับผมโคกนี้จุดเดียว
นี่นะครับปลูกเป็นโคกนะครับแต่ก็ยังพรุ่งนี้จะทำให้เสร็จ เรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ทุกอย่าง โอเคครับสวยงามครับเดี๋ยวเอาบินเอาโดรนมาบินตอนไหนไปก้อย
มือเราเคลียร์เสร็จแล้วก็มือ
ขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาหากมีปัญญาก็พัฒนาขึ้นได้ จิตสำนึกพึ่งตนเองตั้งไว้ อดทนจริงใจสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนา ปลูกรักผู้ปลูกปัญญาจะพัฒนาสร้างชุมชนอย่างยืนคนทุกคนร่วมสุขสดชื่นสังคมอย่างยืนด้วยเครือข่ายร่วมพัฒนา ผสมงานประสานใจจะทำอะไรเอาชุมชนเป็นที่ตั้ง มุ่งช่วยคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ไม่ทิ้งใครให้ต้องอยู่ข้างหลังพัฒนาสร้างสรรค์สร้างไทยให้ยั่งยืนมีจิต รวมพัฒนาคือจิตอาสาสร้างสังคมให้ยั่งยืนจะพัฒนาเริ่มที่ตนใช้คนอื่นยืนหยัดหยัดยืนเพื่อเมืองไทยของเรา ขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาหากมีปัญญาก็พัฒนาขึ้นได้ จิตสำนึกพึ่งตนเองตั้งไว้ อดทนจริงใจสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาปลูกรักผู้ปลูกปัญญาจะพัฒนาสร้างชุมชนอย่างยืนคนทุกคนร่วมสุขสดชื่นสังคมอย่างยืนด้วยเครือข่ายร่วมพัฒนา ผสมงานประสานใจจะทำอะไรเอาชุมชนเป็นที่ตั้ง มุ่งช่วยคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ไม่ทิ้งใครให้ต้องอยู่ข้างหลัง พัฒนาสร้างสรรค์สร้างไทยให้ยั่งยืน มีจิต รวมพัฒนา คือจิตอาสาสร้างสังคมให้ยั่งยืน จะพัฒนาเริ่มที่ตนใช้คนอื่น ยืนหยัดหยัดยืนเพื่อเมืองไทยของเรา จะพัฒนาเริ่มที่ตนใช้คนอื่น ยืนหยัดหยัดยืน เพื่อเมืองไทยของเรา